คนที่นี่เมนูฮิตของพวกเขาคือ ไก่ทอดรีไซเคิลครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดเพราะนี่คือเศษไก่ที่คนอื่นกินเหลือจนทิ้งลงถังขยะไปแล้ว แต่ถูกเก็บมาปัดฝุ่น ล้างน้ำ และปรุงรสใหม่อีกครั้ง จนกลายเป็นอาหารที่คนท้องถิ่นเรียกกันติดปากว่า ปักปัก สิ่งนี้สะท้อนชีวิตจริงของผู้คนใน Tondo สลัมที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ใจกลางกรุงมะนิลา มีประชากรอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นกว่า หกแสน คนในพื้นที่เพียง ราวๆ เก้า ตารางกิโลเมตร บางครอบครัวอยู่กันหลายชีวิตในบ้านหลังเล็กๆ ถนนแคบๆที่นี่ไม่ได้มีไว้แค่เดินผ่าน แต่มันคือทั้งตลาดที่ทำงานและสนามเด็กเล่นในเวลาเดียวกัน ผู้คนจำนวนมากทำงานแบบวันต่อวัน รายได้ไม่แน่นอน วันนี้มีงาน พรุ่งนี้อาจไม่มี Tondo เลยเหมือนโลกอีกใบ ที่ฉายภาพทั้งความยากจน ความอดทน และความพยายามของผู้คน ไม่ใช่ว่าทุกคนในมะนิลาจะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ที่นี่คือส่วนหนึ่งและความจริงที่เกิดขึ้น